แถลงข่าวการจัดงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม ร่วมสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดี Good Balance Better World ในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ปีที่ สี่ โดยคุณต้องใจ ธนชานันท์ ผู้อำนวยการคณะจัดงาน พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้อง ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมงานภายใต้แนวคิดหลัก พอเพียง ยั่งยืนเพื่อโลก Sufficiency for Sustainability ที่จะชวนให้คุณได้ลงมือทำจริง และร่วมกันสร้างอนาคตให้โลกใบนี้น่าอยู่อย่างยั่งยืนไปด้วยกัน จากการผสานงานความร่วมมือกันของกว่า หนึ่งร้อย องค์กร สองร้อยห้าสิบ วิทยากร และ ห้าร้อย เครือข่ายธุรกิจยั่งยืน ระดับภูมิภาค และระดับโลก นำโดย ห้า องค์กรธุรกิจชั้นนำ ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับสากล เฟลเซอร์ Property ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ที่ช่วยกันสร้างทศวรรษแห่งการลงมือทำ Decades of Action เพื่อให้โลกใบนี้ให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยโซนต่างๆในงานนะครับ จะแบ่งเป็น แปด โซนหลัก ได้แก่โซน Self Inspiration หัวใจของความยั่งยืน ถ่ายทอดสดผ่านแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นหัวใจในการจัดงาน สัมผัสมิติคู่ขนานระหว่างโลกไร้สมดุล กับโลกแห่งสมดุลที่ดี โซน Better Me ทุกสิ่งที่ดีขึ้น เริ่มที่ตัวเรา โซน Better Living นำเสนอผลงานโครงการขององค์กรชั้นนำ ด้านความยั่งยืนขนาดใหญ่ ที่ดำเนินงานเพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และสร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน โซน Better Community บอกเล่าเรื่องราวของสังคมที่เป็นหนึ่งเดียว และมีความเท่าเทียม เชื่อมโยงคน เชื่อมโยงเครือข่ายที่ทำหน้าที่สร้างความปกติสุขในสังคม ที่มีความหลากหลาย โซน Better World ตื่นตาตื่นใจไปกับ เอส เอ็กซ์ Landmark และ Art Exhibition รวบรวมงานศิลป์สะท้อนมุมมองความยั่งยืน โซน Food Festival เทศกาลอาหารเพื่อโลกจากเชฟชื่อดัง พบกับทีม Thai Street Food Museum ที่จำลองจุดแลนด์มาร์คชื่อดังร่วมสมัยในกรุงเทพ เมืองเก่าภูเก็ต และหัวเมืองสำคัญของไทยมาไว้ในหนึ่งเดียว โซน เอส เอ็กซ์ Marketplace พาช็อปสินค้างานคราฟต์โดนใจ เพื่อชุมชนและสังคม และโซน เอส เอ็กซ์ Kids Zone ที่ชวนน้องๆมาสนุกกับการเรียนรู้ และความน่าฉงนของโลกแห่งแมลงตัวจิ๋ว กับบทบาทที่สำคัญต่อโลกที่ยั่งยืนใบนี้ พร้อมกิจกรรมเสริมทักษะและความคิดอีกมากมาย วันแสดงงานโซน Food Festival โซน เอส เอ็กซ์ Marketplace และโซน เอส เอ็กซ์ Kids Zone จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงถึง สองทุ่ม ส่วนของ ห้า โซนนิทรรศการจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงถึง สองทุ่ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและกิจกรรมของ เอส เอ็กซ์ ได้ทางเพจ Facebook Sustainability หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัสเตนเนบิลิตี้เอ็กซ์โป ดอท คอม